เมดิเซเลส บริษัทร่วมทุนข้ามชาติระหว่างบริษัทเซเลสประเทศไทยจำกัด และบริษัทเมดิทร็อกคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ได้จัดงาน Medyceles Night at the Museum Thank You Party for Valued Customer 2023 เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าคนสำคัญ และโดยมีแขกคนสำคัญมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยมี 3 ทหารเสือแห่งเมดิเซเลส คุณสุรวุฒิ วูวงศ์ประธานบริษัท คุณวิภารัตน์ วูวงศ์ผู้บริหารสูงสุด และคุณอาริยา วูวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการให้การต้อนรับลูกค้าเมดิเซเลส ซึ่งเป็นการรวมตัวของแพทย์และเจ้าหน้าที่คลินิกความงามทั่วประเทศครั้งใหญ่แห่งปี ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและเป็นกันเอง พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจาก 2 ศิลปินอ๊อฟปองศักดิ์และเพียวเดอะวอยซ์
ครับก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Thank you party นะฮะก็เป็นการกล่าวขอบคุณ ให้กับลูกค้าผู้มี อุปการะคุณและ มีคุณูปการกับ การเจริญเติบโตของบริษัท นะแต่ละปีเราก็จะมีการจัดงาน ทำนองนี้ประมาณปีละครั้งเท่านั้นเอง เพราะเราคงก็จะคัดสรร กิจกรรมแล้วก็ สิ่งที่ดีๆ ให้กับคนที่มาร่วมงาน ซึ่งเราคาดว่าจะมีประมาณเท่าไหร่นะอาริยะ
ประมาณ200กว่าคลินิกทั่วประเทศ
200 คลินิกนะฮะทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็บางแห่งก็มาจากต่างจังหวัดมาจากเชียงใหม่มาจากภูเก็ตอะไรเงี้ยฮะ ครับก็เราใช้ ปีนี้เราใช้หัวข้องานว่า Night
At the Museum
at the Museum นะครับผมว่า ผู้สื่อข่าวก็คงจะได้เดินชมดูว่าทำไม เราถึงใช้หัวข้อทำนองนี้ นะฮะ Night at the Museum ครับก็เท่าที่ผมฟังดูก็
ค่ะ
ที่เขา brief มาก็มีรายละเอียดมี กิจกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าจะสนุกนะฮะและนำความบันเทิงมาให้กับลูกค้าเรา ครับเมดิเซเลสปีนี้เป็นปีที่ 7 นะครับของการร่วมทุนกับบริษัท เกาหลีรายใหญ่นะฮะคือบริษัท Medytox นะฮะซึ่งเป็นคนพัฒนา โบทูไลนุมท็อกซิน นะครับ อันดับต้นๆของโลก นะฮะเป็นปีที่ 7 ที่เราร่วมทุนแล้วก็ทำการตลาดทำการขายมาด้วยกัน นะฮะ ธุรกิจเราดีมาตลอด นะครับมาหยุดชะงักในปี 2020 นะฮะซึ่งข่าวเรื่องของอย.เกาหลี ซึ่งกระจายก็เผยแพร่มาถึงเมืองไทย นะฮะซึ่งเราก็ บริหารจัดการข่าวแล้วก็ มีการ คุยมีการดำเนิน กิจกรรมต่างๆ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเขาต้องการ นะเขาต้องการ ดังนั้นก็เราก็ สามารถที่จะ มีการนำสินค้าหลักของเรา ซึ่ง ก่อนหน้านี้เป็นสินค้าหลักคือตัว Neuronox นะฮะเข้ามาขายในปีที่ผ่านมานะฮะการที่ Neuronox กลับเข้ามาในขณะเดียวกัน เราก็มีฟิลเลอร์ นะฮะสารเติมเต็มฮะที่มาจากกรด hyaluronic acid เนี่ยน้องๆหลายคนหน้าคุ้นๆเนี่ย นะฮะก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วก็หรือที่ผมได้เคยพูด นะครับก็ทำให้อัตราการเติบโตเราเป็น ผมก็ว่า สูงจนน่าประทับใจ นะฮะสูงจนน่าประทับใจอะฮะ นะครับปัจจุบันเราก็ในกลุ่มของสารเติมเต็มที่มาจากกรด ไฮยาลูโรนิกเนี่ย เราก็เป็นที่หนึ่งนะฮะ ของผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกาหลี นะครับ toxin Neuronox ผมเชื่อว่าเป็นอันดับ2นะฮะหลังจากที่เรานำเข้ามาประมาณตั้งแต่เดือนอะไรนะอาริยา
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
สิงหาปีที่แล้วนะฮะสิงหาก็คือประมาณ 6-7 เดือน นะฮะเราก็สามารถที่จะ เก็บ Market Share เราจนกระทั่งปัจจุบันผมเชื่อว่าเป็นอันดับ2นะฮะ เรายังไม่มีตัวเลขแต่เป้าหมายเราก็คืออันดับหนึ่งเพราะสินค้าเราเป็นสินค้าที่มีความนิยม เดิมตั้งแต่สินค้าตัวนี้นี่จำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2551 นะตอนนั้นเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งมาเป็นเวลาเป็น10 ปีครับเดี๋ยวเสริมให้
ก็ตัว Botulinum Toxin ตัว Neuronox ที่เราเอาเข้ามาค่ะ จะเป็นแบรนด์เดียวในตลาดเลยที่มีสายพันธุ์เดียวกับตัวต้นตำรับนะคะ ซึ่งในเกาหลีจริงๆตัว Botulinum Toxin มันจะมีหลายแบรนด์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ที่มีสายพันธุ์มาจากตัว original เลย หรือว่าตัวต้นตำรับเนี่ยจะมีแค่แบรนด์ Neuronox แบรนด์เดียว แล้วก็เราเป็นแบรนด์แรกของเกาหลี แล้วก็แบรนด์แรกของในเอเชียด้วยนะคะ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะฮะไอ้เชื้อสายพันธุ์กันเนี่ยมันก็เป็นที่ถกเถียงแล้วก็ทะเลาะกัน นะฮะแล้วก็ ก็เร็วๆนี้คงจะได้ข้อสรุป นะฮะแต่เรารู้ว่าสายพันธุ์จุลชีพแบคทีเรียที่เราใช้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่สามารถสร้าง toxin คือตัวที่ออกฤทธิ์เนี่ยโปรตีนที่ออกฤทธิ์เนี่ย ได้มากที่สุดได้บริสุทธิ์ที่สุดนะฮะ Medytox เป็นบริษัทเดียวในโลก นะฮะที่พัฒนา toxin ได้ถึง4แบบ นะฮะจริงๆเนี่ยที่ผมจะขึ้นพูดตอน 5 โมงกว่าเนี่ยก็จะมีอยู่4แบบ4ประเภท ประเภทที่1คือเป็นแบบคลาสสิกอะโบราณมากก็คือ ที่เราเห็นกันทั่วไปรวมทั้ง ตัวต้นแบบด้วยนะฮะคือตัวต้นแบบที่มาจากอเมริกาเราเรียกว่าเป็น ประเภท 900 กิโลดาลตันซีรีส์ นะฮะซึ่งตรงนี้เรามี 2 ตัว ตัวหนึ่งก็คือ Neuronox อีกตัวหนึ่งคือ Neulux นะฮะตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบน้ำ นะฮะเป็น toxin ที่พร้อมที่ใช้เราใช้ชื่อว่า Innotox และตัวที่ 3 คือตัวที่ มีโครงสร้างเฉพาะ นะฮะเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดการดื้อยา เมดิท็อก เป็นเจ้าเดียวเป็นประเทศเดียวเป็นผู้ผลิตรายเดียวในเกาหลีที่สามารถมี toxin ในพอร์ตตัวเองถึง 4 แบบ ซึ่งไม่มี
นะคะ
นะฮะนั่นแสดงให้เห็นว่าพัฒนาการของการวิจัยพัฒนา toxin ของเขาเนี่ยไปไกล
ค่ะ
นะครับเร็วๆนี้เราเชื่อว่าเขาจะมี toxin แบบ pre-fill อะฮะคล้ายๆกับฟิลเลอร์ฮะ ครับ
ค่ะ
ก็คือ
ครับเขาพัฒนาเข้ามาตลอดเพราะเขามีองค์ความรู้นะ
ใช้ได้เลย
ค่ะ
เขาไม่ได้ไปขโมยใครมาเพราะนั้นเขามีความรู้เมื่อมีความรู้เขาก็สามารถพัฒนาได้
จริงๆแล้วต้องเรียนว่าเราขอโอกาสใช้เวลาโอกาสนี้นะคะกล่าวขอบคุณผู้บริโภคตอนนี้นะคะตั้งแต่สิงหาคมที่เรากลับมา Neuronox นะคะเราเรียกว่า ยอดขายถล่มทลายล็อตแรกเรามาเนี่ยนะคะมีการสั่งจองเราเกลี้ยงเลย
ภายใน 10วัน
นะคะ ภายใน10วันแล้วลูกค้านะคะทุกคนยืนยันเลยค่ะว่าประสิทธิภาพที่เหมือนยาต้นแบบเนี่ยมีเราเจ้าเดียวเท่านั้นเองในเกาหลีคือตัว Neuronox เท่านั้นที่เหมือนตัวอื่นถึงแม้จะบอกว่ามาจากเกาหลีแต่ก็คุณภาพไม่เท่าเทียมกันคือสุดท้ายนี้นะคะ Neuronox เนี่ยตอบโจทย์ยังไงฮะ คุณภาพผลลัพธ์ของมันเนี่ยค่ะตอบโจทย์ทำให้ลูกค้าเนี่ยยอมรับเองโดยปริยายว่าอยู่นานแล้วก็อยู่ทนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะว่าขนาดเราหายไปพอเรากลับมาก็รอเรานะคะและทุกวันนี้เราก็ยังได้ออเดอร์เรียกว่าต่อเนื่องและตั้งแต่กลับมาเนี่ยมีแต่ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอไม่มีของเราเนี่ยไปใช้ตัวอื่นแล้วพบว่ามันไม่ค่อยได้ผลนะตอนนี้ก็เลยตอบกลับมาค่อนข้างจะเรียกว่าบวกมาก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะอย่างแรกก็คือจะทำการตลาดที่เราเน้นที่เราก็ specialize มากๆเลยก็คือการทำการตลาดกับผู้เชี่ยวชาญก็คือผ่านแพทย์อันนี้คือยังเป็นจุดแข็งของเราอยู่นะคะที่เราจะเน้นพัฒนาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ใช้ก่อนนะคะให้มีความมั่นใจก่อนนะคะอันที่2เนี่ยเราจะทำการตลาดผ่านในช่องทางของผู้บริโภคมากขึ้นก็คือผ่านช่องทางออนไลน์หรือว่าเราจะไป collaboration กับแบรนด์อื่นๆอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไป collab นะคะกับแบรนด์อย่างไอศกรีมชื่อดังอย่าง Gasdam Good เนาะให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นหรือว่าการทำโฆษณาผ่านแบบรถไฟฟ้านะคะหรือว่าบิลบอร์ดต่างๆเงี้ยค่ะทำให้ลูกค้าในกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นด้วยค่ะซึ่งยอดขายเราก็ค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะจากปีที่แล้วก็ขึ้นอย่างน้อย 50% growth
ใช่ค่ะ
ใช่
อยากจะให้มองงี้นะครับว่า Medyceles เนี่ยก็เป็นบริษัทหนึ่งนะฮะที่เป็น joint venture กับ Medytox เมดิเซเลสเนี่ยเป็นผลรวมของบริษัทเมดิท็อกซ์บวกกับบริษัทเซเลสนะครับซึ่งเซเลสก็จะมีสินค้าของเขาเองนะฮะซึ่งน้องก็อาจจะเห็นในนี้มั้งครับตัวซีซี่ตัวสเตตาฟาร์มาตัวไหมยกกระชับ เพราะนั้นเราจะต่อยอดก็คือสินค้าของสองบริษัท จะ ช่วยกัน ไม่ตีกัน นะฮะไม่ compete กันนะฮะใน ลูกค้ารายเดียว นะในคนไข้รายเดียวเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง toxin fillers ยกกระชับด้วยไหมนะฮะหรือปรับรูปหน้านะฮะด้วยซีซี่นะหรือว่า เพิ่มบำรุงผิวด้วยเครื่องสำอางจากญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น ของเราคือการต่อยอดฮะคือ synergy สร้าง synergy ของสินค้าที่เรามีอยู่ในลูกค้ารายเดียว ครับเราเป็นกลุ่มบริษัทที่มี line ของ Product ครบฮะในประเทศไทย เราเองยึดถือ อยู่สองสามอย่างนะครับในปรัชญาในการทำงานของเรา ข้อที่หนึ่งคือเรายึดถือความเป็นวิทยาศาสตร์ของสินค้า นะฮะคือ การวิจัย การพัฒนาสินค้าเนี่ยต้องมาจากวิทยาศาสตร์นะฮะไม่ใช่ศาสตร์อื่น นะคือเราต้องมีข้อมูล เพราะนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์จะสอนให้เรารู้ว่าเราจะใช้สินค้าตัวนี้ยังไงนะจะฉีดยาตรงไหนปริมาณเท่าไหร่ นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรายึดถือมา เป็นเรื่องที่หนึ่งเพราะนั้นเนี่ยอย่างสินค้าเราอย่างนิโรน็อกซ์เนี่ยจะมีรายงานการวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศหลายสิบฉบับ หลายสิบรายงาน อันที่สองก็คือเราจะคัดเลือกเฉพาะสินค้าที่มีความปลอดภัย นะฮะสินค้าที่ ดูแล้วมัน หมิ่นเหม่อย่างเงี้ยฮะ เราก็จะไม่พูดง่ายๆ คือมันเราไม่เสี่ยง เพราะชื่อเสียงเรามีมาตั้งแต่ปี 2004อะฮะ 20 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ 20 ปีเนี่ยเราไม่ปล่อยทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นก็มี 2 อย่างคือ ความน่าเชื่อถือเนื่องจากเป็นสินค้าที่พัฒนาโดยงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ อันที่ 2 ความปลอดภัย อันที่ 3 คือทำไงให้องค์ความรู้นี้เข้าไปสู่แพทย์ นะฮะ แพทย์ผู้รักษานะฮะหรือแพทย์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เขาก็จะเกิดทั้งความมั่นใจ และเขาก็เกิดความประทับใจ นะฮะลูกค้าเขาเองก็เกิดความประทับใจด้วย
จริงๆแล้วนะคะอย่างที่คุณสุวุฒิแจ้งนะคะว่าบริษัทเราเนี่ยนะคะเปิดมาหลายสิบปีนะคะสิ่งหนึ่งที่ยึดถือมาตลอดเลยค่ะว่าเราจำเป็นต้องให้ความรู้กับแพทย์เพราะอะไรฮะอย่าลืมว่าความงามเนี่ยมันเป็นศิลปะมันมีการพัฒนาอยู่เรื่อยนะคะแต่สิ่งที่ถูกต้องก็คือเราต้องให้ความถูกต้องและขณะเดียวกันเนี่ยเรากล้ายืนยันค่ะเราเป็นบริษัทเดียวที่เราให้ข้อมูลกับทาง คนไข้หรือผู้บริโภคเนี่ยอย่างแม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่ถามก็คือว่าจากนี้ไปนะคะเราก็ยืนหยัดในจุดยืนตรงนี้อยู่นะคะว่าถึงแม้ธุรกิจจะดำเนินไปนะคะแต่ความถูกต้องความประสิทธิภาพคุณภาพเนี่ยจะต้องมาก่อนคุณภาพเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเรามั่นใจอยู่ตรงนี้คุณออมเสริมนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ถ้าสมมติลูกค้าที่อยากคนไข้ที่ก่อนจะใช้เนี่ยเราก็จะมีแนะนำให้สแกนกล่องก่อนที่จะฉีด
ใช่
ใช่
แทน QR code
ใช่ค่ะจะสแกน QR code ก็คือทุกกล่องสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นตัว Neuramis หรือว่าตัว Neuronox เนี่ยก็คนไข้สามารถที่จะสแกนแล้วก็เช็คก่อนได้เลยก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการที่ทุกคลินิกเนาะว่าโอเคสั่งซื้อได้ถูกต้องไหมล็อตยาเป็นยังไงนะคะเพื่อที่ให้คนไข้มั่นใจมากขึ้นว่าได้ใช้ของแท้แล้วก็ที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัย
ขออนุญาตเสริมคุณอริยานิดนึงคือเรากล้าพูดนะคะบริษัท เมดิเซเลส เนี่ยกับเซเลสเนี่ยเป็นบริษัทแรกเลยที่เอาเรื่องของสแกน QR code มาสำหรับให้กับผู้บริโภคโดยตรงเลยเราลงทุนตรงนี้ให้ค่ะเพื่ออะไรฮะเราทราบค่ะว่าผู้บริโภคเนี่ยเวลาเดินเข้าคลินิกแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องการอะไรฮะต้องการความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นอยู่ในสินค้าตรงนี้เราถือว่าเป็นอะไรที่เสริมให้กับทางผู้บริโภคอีกทางหนึ่งถูกไหมฮะคุณ
ใช่ค่ะ ใช่ก็อยากจะฝากงานวันนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
Medyceles Night at the Museum ค่ะธีมของเราในวันนี้จริงๆก็คือเป็นเหมือนแกลเลอรี่แห่งความงามค่ะก็คือเราจะเป็นทำคล้ายๆเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งความงามนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปชมสินค้าในแต่ละแบรนด์ของเราได้นะคะแล้วก็ลูกค้าที่มา200ท่านในวันนี้ที่คุณสรวุฒิกล่าวไว้จริงๆก็คือเป็นลูกค้าที่เป็นยอดสั่งซื้อสูงสุดของบริษัทเลยจริงๆเรามีลูกค้ากว่า
ค่ะ ค่ะ
3,000 กว่าคลินิกนะคะแต่ว่าในงานวันนี้จะมาแค่ส่วนหนึ่งเราจะคัดเลือกเฉพาะลูกค้าที่เป็นยอดสั่งซื้อสูงสุดเท่านั้นค่ะ
ใช่ คุณสมบูรณ์กล่าวขอบคุณไหม
มีคุณสุรวดีเพิ่มอะไร
ค่ะก็ขอกล่าวขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบคุณ
ครับก็กล่าวขอบคุณนะครับก็อาจจะติดขัดหน่อยเพราะว่าภารกิจมันก็ค่อนข้างจะรัดตัวนะฮะแต่ยังไงก็ตามก็ยินดีที่จะตอบคำถามนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับสื่อนะครับที่จะนำเสนอข้อมูล ไปให้ยังแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยได้อย่างครบสมบูรณ์แล้วก็ถูกต้อง นะครับ ก็ถ้า เลือก เข้าคลินิกไหนเนี่ยนะฮะก็ลองสอบถามดูว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากเซเลสหรือเมดิเซเลสหรือเปล่า นะครับอันนั้นก็คือเป็นตราที่จะบอกว่า ปลอดภัยใช้ได้ผลแน่นอน นะฮะครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ
กราบขอบพระคุณนะคะ